ได้อะไรนะ ก้อนหิน พี่เทาไม่เอา เท้า เยะไอ้เทาฉกปก ออกไปเร็ว มาลูกมา มา อุ้ยเจ็บไหม เจ็บใช่ไหม อืมอย่าโยนอีก ฮะ
ขา
ไปชี้นะแป้งทำไม ชี้นะแป้งทำไม ทำอะไรโอ้
โอ
ย
เติมพลัง
อะ ดอกหญ้า ดอกหญ้าเท้าไม่กวนน้อง ไอ้เท้า โอ้โอ้ไม่โยนก้อนหินใส่กันลูก ให้นะแป้งดีๆ เอาให้นะแป้งดีๆนะหนีละ อีกาลูกอีกา
มาเหรอ
นะมันก็โดนแม่สิ โหแดด นั่นน่ะ แม่จะเจ็บนะ คนน้อย เจ็บเหรอ คิดอยากจะไปก็ไป <laughs> ให้ตามเหรอ ให้ตามเหรอ ล้มนะวิ่งเร็วอ่ะ อื้อหือ ตีมันเบาๆ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ฮะ อ๋อหมา หมาหน้าปากซอยจะมากินขี้แมวบ้านเรา
พักหายตัว
มาหมาหมา เหมียวเหมียว อืม เอาหยอกปูเอาหยอกปู หยอกหยอกปูเร็ว จ้า เนี่ยตีมันแรงมันก็หนีแล้วเนาะ เออ ป้าเข้าบ้าน <laughs> ปิดแล้วลูก จะ โนโนไม่กิน เอ้ยเอาออกมาแน่แน่แน่ เอาออกแถม ดูดูมัน